สำบายดีสวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับผมพบกับบ่าวยะออนทัวร์พี่น้องครับผมมาแล้วพี่น้องปาโทพี่น้องพาพี่พี่น้องนะครับกินของแซ่บพี่น้องครับผมตำซั่วขนมจีนนะครับพี่น้องใส่ถั่วงอกใส่หมูยอพี่น้องสูตรบ่าวยะพี่น้องครับผมอื้อหือรสชาติจัดจ้านแซ่บแน่นอนพี่น้องครับผมผักกับผักแก้มพี่น้องครับผมอ่าบักแตงพี่น้องครับผมแล้วก็ถั่วนะครับนี่สำคัญพี่น้องอื้อหือผักเกษตรสอนโอ้มันหลายพอพี่น้องครับแบ่งๆด้านข้างพี่น้องอืมส้มตำนี่กินกับตำซั่วกับขนมจีนนี่พี่น้องคราวนี้นะครับมื้อนี้พี่น้องเฮาก็ต้องมากินแบบส้มตำกับขนมจีนตำใส่กันโลดเขาเลยเอิ้นว่าตำซั่วพี่น้องตำมั่วตำซั่วเนาะบางคนเอิ้นตำมั่วสูตรประหยัดพี่น้องใส่ถั่วงอกนะพี่น้องครับผมบ่ต้องว่าระยะห่างพี่น้องครับผมพาพี่พี่น้องนะครับลงมือกินเลยพี่น้องมาแล้วพี่น้องอืมอืมอืมบ่อยากไปใส่ตะเกียบเผ็ดพี่น้อง อืม มาเลยครับพี่น้อง ผักเกษตร บางที่ก็เรียก ผักเกษตรบางที่ก็เรียก ใบกระถิน แต่บ้านบ่าวยะเนี่ยก็เอิ้นผักเกษตรพี่น้อง กระถินเป็นชื่อกลาง โอ้ รสชาตินี่บ่เผ็ดบ่แม่นพี่น้องบ่าวยะ โอ้โห ตำเผ็ดๆมันแซ่บพี่น้องนะครับกินส้มตำกินบ่เผ็ดบ่อยากว่ามันบ่แซ่บพี่น้อง ต้องกินแบบเผ็ดๆนะครับ ใส่พริกหลายๆกินคำใหญ่ๆ โอ้พี่น้อง ใส่ปากครับผมมาครับพี่น้อง อืม เฮ้ย อ่า อืม ใส่ปาก อืม อืม หมูยออุบลพี่น้อง แซ่บๆ อืม อ่าแซ่บเผ็ดพี่น้องใส่ปากครับผม อืม โอ้ กรอบถั่วงอก แหนมกระแสพี่น้องบนหมูยอกระแสพี่น้อง อืม มาครับมาครับ มาครับมาครับพี่น้องทั้งอื่นทั้งไก่ทั้งโลกโซเชียลนี่พี่น้อง ปากกาเชด ตำซั่วหมูยอพี่น้องโอ้โหสุดบอยะใส่ปากครับ อ่า อ่า เผ็ดพี่น้อง อ๋อ เหลือนิดนึงพี่น้อง แสบปาก โอเคครับพี่น้องครับผมมื้อนี้พี่น้องครับผมบ่าวยะออนทัวร์พี่น้องครับผมพาพี่พี่น้องนะครับกิน ตำซั่วหมูยอใส่ถั่วงอกพี่น้องครับผมแซ่บๆนำกันพี่น้องครับผมผักกระถินผักเกษตร แซ่บหลายสูตรนี้พี่น้องกินมาเบิดพี่น้องเหลือนิดนึงนะครับบอกว่ากันถ้าเกิดบ่าวยะพี่น้องกินไม่ดีกินไม่สุภาพกินมูมาม กับขอโทษขออภัย พี่น้องสุขุสุขคนครับผมฝากกดไลค์กดแชร์บ่าวยะพี่น้องผม วันนี้บ่าวยะตัวสบายดีสวัสดีครับผมไปพี่น้องปากสั่นเบิดแล้ว